ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิปพยาประกันภยัยทิปอัพทูมายโทร1736ยาสีฟันสมุนไพรดาวเบอรคู่คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่ปอปอปอปปปมมมม สวัสดีท่านทั้งหลายข้าคือเจ้าสวัวอาเฮียอาตีจามยุทธเ้มข้าเป็นคนจีนที่หล่อที่สุดในจังหวัดกระบี่และวันนี้ข้าได้ปาล็อตใหญ่โอเพราะว่าปาล์มเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดกระบี่วันนี้ข้าจะต้องรวยอย่างแน่นอนออปาล์มปาลมปาล์มปาล์มปาล์ม ข้าจะรวยอย่างแน่แท้เพราะว่าข้าได้ป่ามาเยอะแยะเลยหยุดนี่คือการป้นซองป่ามาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะข้าจนทำแะไรคุจักรว่าเฮ้ยข้าไม่ให้เอามาเดี๋ยวนี้สีห้ดีหรือสีห้ด้วยน้ำตาเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นต้องข้ามศพข้าไปก่อนละวายเฮือกเฮ้ย เป็นอะไรมาข้าโดนไอ้จอนห้ำแหลมันทำลายแล้วมันก็เอาปลาของข้าไปหมดเลยเต้นยังอยู่ไม่ใช่เหรอมันอยู่แต่ต้นมันก็ไม่มีประโยชน์ปลาเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่รากลำต้นลูกก้านใบของมันแล้วก็สุดท้ายก็คือทางตอนเนี้ ตอนนี้ทางปาล์มมีมูลค่าสูงนะผมจะบอกให้นะ mm hmm. รากเอาจากสารได้ mm hmm. ต้นก็พาไปรูปเป็นกล่องฟูมที่ใส่อาหารได้ mm hmm. ใบก็ไปอาหารแพะได้ mm hmm. แล้วก็ก้านทาไม้กวาดและตอนนี้ที่มาสารที่เราคือทางของมันทางปาล์มใช่เนี่ยเราทำชินตัวเนี้ยจากสารเนี่มัโอ้เป็นชลอมแล้วก็เราทําได้เยอะมากกว่านี้โอ้โห <Hey. S 2> oh. แสดงว่าปาล์มเนี่ยสามารถสร้างรายได,ได้ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมท่านถูกต้องงั้นข้าจะกลับมารวยเหมือนเดิมได้หรือเปล่าท่านชัดเจนเลยงี้นขอไว้วานท่านช่วยเป็นอาจารย์สอนข้าทำงานจากปาล์ม้วยเถิดได้เลยครับได้ได้ไได,ได,ได้เดี๋ยวไปดูโอเคข้าไปทางนั้นก็ได้ แล้วเอาไปทำงงงไงต่ออาจารย์เอาไปต้มเพื่อเอาแป้งแป้งออกจากในเนื้อของมันนะเพราะว่าท um ุกอย่างมันจะเป็นแป้งคล้ายๆไม้ไผ่นะไหมมันไม่แป้งมแป้งนาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับอาจารย์เพราะตอนนี้ความฝาดของในในเนื้อของความเนี่ยจะออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เชื้อราตัวมอด ตอนนี้จบโอ้โหท่านให้วิชาข้าขนาดนี้ข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์กรับล่เห็นไหมล่ะว่าต้นปาล์มไม่ได้มีดีแค่ผลสามารถใช้ได้ทั้งต้น แล้วชาวบ้านก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น <Wow. S 1> เฮงเฮงรวยๆจะบีไร้เทียมทานเฮ้ย <Hey, S 1> <Hey, S 2> มันยังไม่ตายเฮ้ย้ยอะไรวะอะไรบ hey, อเฮ้ย <Hey, S 1> ข้าไม่กลัวพวกเออเฮ้ยข้าไม่กลัวหรอกเฮ้ย <Hey. S 2> ข้าไม่กลัวหรอก